นี่ช่างต่อล่อซะแล้ว <laughs> ลือ
หล่อไม่หมดเลยยังไม่มี
ลือยังไม่ออกหมดเลย
หมดหน่อยเลย
เอาทั้งยวงนะครับ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์
ทั้งเกียร์ก็ยก
นี่พี่น้องเอ้ย ยกเครื่องยกเกียร์ใหม่ เราแปลงใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวมาติดตามชมพี่น้อง
โอเคครับผม
ว่าจะเป็นยังไง
เอาได้อันนี้น็อตตัวเมีย
ออกสองตัวเลย
นี่นะครับพอแล้ว
รื้อออก ชักอะไรเป็นอะไร เดี๋ยวตอนเราเสร็จแล้วนะครับ มาดูว่า จะเป็นเช่นไรนะครับตอนนี้
ต้องกดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันหมุนตามไงครับข้างใน
อ่าบอกวิธีด้วย
ครับผม ต้องกดข้างในนะครับผม
อืมกดไว้
กดข้างในนะครับ ว่ามันหมุนตามไง
ถ้าไม่กดเป็นไง
ไม่กดครับ นี่นะครับ มันจะขันไม่ได้ครับผม
อืม
ขันไม่ได้ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะสะดวกสบายกว่า
สะดวกสบายกว่า
ครับผม ก็แล้วแต่ช่างช่างจะทำนะครับผม
กินอิ่มนอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับสบายเลยครับ <laughs> ครับผม
อันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไป
<laughs> ครับผม
<laughs> เอาใกล้ถึงจุดหมายแล้ว อันนี้เอาออกนี่เราก็จะมาแปลงใหม่เดี๋ยว มาดูว่าเราจะทำอะไรกันนะตอนนี้
นะครับ
<coughs> เราจะทำอะไรกันต่อ ช่างต่อ
เราจะเอ่อยกเครื่องใหม่ใส่นะครับผม
อ่า
ครับ
มาติดตามกันใช่ไหม
ใช่ครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับผม
ออกกี่ตัวแล้ว
<laughs> ออกไปแล้วครับผมออกไปแล้วชุดหนึ่งออกไปแล้วครับ
ออกไปจนจะหมดแล้วนะครับ
ครับผมช่างช่างก็เมื่อยเหมือนกันนะ
เกลี้ยงเมนลินเลยเห็นไหม
ครับผม
แล้วก็ไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาเพิ่มเติมหน่อยที่เราไม่มีจำเป็นต้องใช้นะครับ
ครับผมครีมอะไรนะครับครีมไอ้ครีมง้างครีมอะไรครับ
ครีมอะไร ครีมกันแดด
ครีมกันแดดก็ต้องใช้แบบเวลาออกแดดออกอะไร
<laughs>
ครับผมโอเคเลยนี่นี่นี่
ออกยัง
ครับผมออกแล้วครับ เราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับผม
เออก็เหลืออีกประมาณสี่ชุดห้าชุดเฟืองนะครับจะออก
นี่นะ เราดึงออกดึงออกได้เลยครับ
ออกยังไงไหนดูดิ เอาออกได้เลย
ออกได้เลยครับนี่ครับข้างในครับ
แล้วก็จะมี น็อตด้วยนี่ เบอร์สิบสี่อีกสี่ตัวใช่ไหม
โอเคครับนั่นแหละ
เบอร์สิบสี่อีกสี่ตัว เอาเอา
นี่
นี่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 ตัวนี้นี่ตัวนี้
มันมันมันถอดมันถอดได้เลย
นี่ตัวนี้ก่อนสี่ตัวแล้วก็ดึงออก
อ๋อก็คือมันมันง้างไว้ไงใช่ไหม
เป็นยังไงช่างต่อวิเคราะห์มาเป็นยังไง
ก็คือมันมันล้างไว้ไงมัน
มันล้าง
ใช่ใช่มันล้างไว้เราก็ต้องถอดออก
มันล้างไว้
ครับผม ได้นะ
มันหลุดจากกันยัง หลุดยัง
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วโอเคโอเค
อ้าวเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปพี่น้องพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปเก็บงานให้เพื่อนก่อนนะพี่น้องครับ